โดนอะไรมา
สีเขียว
นี่สุดยอดสุดยอด
เป็นไง
เป็นได้เป็นได้ บังกระดอกกระหมานแท้
เบ็ดไม่ดีหรอก แต่เราตกหมา
เอ้ยคันนี้หมานจริงเลย ว้าว ตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ ใหญ่สุดแล้วเย้ หมานเหรอครับ
เป็นไง ช่างอามช่างอาม
ไออ้นไออ้นอวดไออ้นหน่อย เออ ยกมาโลดเออได้แล้วนี่ลูกพี่ผม โอ้เบ็ดเขาใหญ่อยู่นี่ ตัวเบ็ดใหญ่กับคัดไส้ตัวนี่ <laughs> คัดไส้ใหญ่อย่างเดียวเลยเว้ย
ปรากฏปรากฏดิปากมันใหญ่อยู่เลย
อืมไปแล้วหนึ่งครับอันนี้จะเอาโลครึ่งขึ้นมาครับเดี๋ยวรอดูครับ <laughs> โอ้คนมาตกหลายอยู่ดิ อืมบังนี่ครับโลครึ่งมาแล้ว นี่ตัวกูตัวบักอันนี่นี่ แหมถุงแหมอำเราด้วยนะ อำแม้กระทั่งตากล้องนะครับ ว่าถุงมันว่าอื
ไม่นั่นเดี๋ยวคนเมืองอะไรอะไรเดี๋ยวไป
ม
ไปสารยาเนี่ย
อืมตัวใหญ่อีกแล้วโอ้หมานตัวนี้ เออ เมื่อเมื่อตอนเช้ากินข้าวกับอีหยังวะนี่คือหมานแถววะ อืม
อกไก่ อกไก่
ไหนดูคอได้ห้อยพระไหมวันนี้ โอ้สงสัยต้องไม่ห้อยพระวันนั้นมาตกห้อยพระแล้วมันไม่โดนนะ โอ้หมานใช่ไหม ไหนขอเปิดดู
มันใจเย็น
คลังอาวุธก่อนป๊าดบัง อืมของแท้
เรามุนมาดูเดี๋ยวมา มาดูเนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
เออได้อยู่
ปิดหน้ารอไง ระวังพันนะพี่ยังรีบเอาขึ้นมาพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ปลาขี้ริ้ว
อ้าวโห
ก็ว่า แม่งไปหนัก
เอาแล้วลุงต้อมขำแล้วอย่างงี้โห
เฮีย
เจอลุงต้อมอำอีกแล้ว
ได้ ให้มันดูเลยได้ให้มันดูเลยได้
เฮ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย โอ้ไม่
เดี๋ยวว่า
โอ
โอ้ไม
ก็ว่าทำไมแม่งมา
้นี่
่
ถึงได้เลย
ลุงต้อมเจอเปล่า
เฮ้ยบังอ้นได้เลย
อ้นบังเป็นไดอ้นเดี๋ยวส่งให้อ้นดูเป็นได ส่งโชว์นี่นี่เออ อือหืออ้นดูด้วยอ้น
ช่างอ้นนะครับ ที่ไม่ได้มา
เฮ้ย
นี่ครับผลงาน
นี่เป็นได้ไหนเทให้ดูหน่อยโอ้โหตัวใหญ่หน่อยโชว์ตัวใหญ่หน่อยหุ่นแล้วในวัดแขน วัดแขนดู วัดแขนดูโอ้ ดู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 อ้น โอ้มันไม่กระดื้อกระเตื้องไปไหนเลยได้เยอะเกิน นี่ดูครับ อืมแจม เป็นไงวันนี้เอาไปทำอะไร
เอาไป
ขิงหน่อยขิงนะอ้นหน่อย
เอาไปทอดครับ
นี่ อะไรนะแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มเหรอ ใส่ใบมะขามเหรอ <laughs> เอาว่านะอ้นเดี๋ยวเอาไปให้ดี